วันนี้เตี้ยละสิเอิ้นละ
ไป
ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีหวัดดี คุณพ่อสาธิตพ่อลุงโลดพ่อหำเนาะค่ะสุผู้สุคนมื้อนี้
โอ
ค่ะมาร่วม้บุญป้า แม่นหยังเนาะบัด
คร
ถึงแล้วมันกินั
บ
บ้าน
งวดนี้ให้เถือกติเนี่ยงวดเนี่ยเป็นงวดนี้บ่เนี่ย
บ้านสิมาแบ่งบ้านสิมาแบ่งหมู่ไหม
โอ้ยงวดซื้อใหม่ตัวนี้
แบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อ
ไม่งวดนี้แล้ว
อืม
ว่า
บ่เป็นงวดก่อนงวดก่อน
งวดซื้อไม่สบ
งวดซื้อใหม่ตัวนี้ศูนย์
ไหนเบิ่งเบิ่งที่กัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สุดท้าย
เบิ่งวันที่
เบิ่งพอเน็ตสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์ปู่ครับพี่น้อง
ว่าไร
แต่งวดก่อน1 กันยามันบ่เนี่ย
ผู้ใดผู้ใด
แม่นจะบอก
เรื่องกันยากคนไหน
อันนี้ 1 กันยาเด้เนี่ย
กันยาผ่านมาแล้วเด้
ถือแล้วนะถือแล้ว
ตอนนั้นเราก็ถือตอนนั้นแหละ391นั่นล่ะ
ก็1 กันยานั่นล่ะก็ถือก391นั่นล่ะ
ครับ1 กันยาโอ้แม่นอยู่ครับแม่นนะครับผม
ค่ะ คัน1 กันยาเพราะว่า
แต่ว่ามันถือ4ใบก็ถือไปแล้ว2 ใบ
ครับ เพราะว่า
อันนี้สิมาเฮ็ดหยังนี่พ่อ
ไม่ให้ปู
เตี้ยมาให้ถวายปู่ค่ะ
<laughs> ครับมาถวายปู่ครับ
บ่แม่นบ่แม่นสิมาขึ้นเงินนำปู่ โอ้โทสาธุสา
แล้วแต่เราแหละ
แล้วแต่ปู่
สาธุสาธุ
โอ
แล้วเตี้ย้
พ่อนิดเพิ่นได้โชค
ค่ะเพิ่นได้สู้เพิ่นมางวดบ่
สาธุ
งวดที่ 1 กันยายนเนาะครับเนาะ
ค่ะนะคะงวดวันที่1 ค่ะ
ครับ ลงไปหยิบแผงนี่แล้วแผงว่างอยู่ต่อหน้านี่แล้ว
คือวันนี้ก็ไปเย็บอีกเดี๋ยวให้ปู่เว้าก่อนเนาะ
ครับ
ปูบอกเราจะลงไปนี่ล่ะ
<laughs>
เพราะว่า
เสียงวดนี้แล้วแม่นบ่
19
ครับ
ค่ะค่ะเอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ให้ได้อค่ะเด้อ นิมนต์ปู่ สิได้ไปใส่ สาธุสาธุสาธุนะโมเตชิกตาปุตาปุคุมปุคุมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องลูกหลาน มีคุณมากราบคารวะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่เด้อเพิ่นสาธิตลุงโลดกับพ่อหามาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเด้อปู่เจ้าบ้านลูกหลานมา
ไทยธรรมดา
เออว่าได้ฝอยหลุนว่าลืม
ครับปู่สาธุสาธุปู่
นี่มองปู่ตาปู่คือพระเขาปู่คู่ปู่บุคคลเจ้าคือเจ้าข้างเจ้าไหว้เจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือใครคือว่าวันนี้เป็นวันที่30หมดมือหมดเดือนยืม
ครับปู่
ไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งคือวันพรุ่งนี้มือนี้เรียกบ่ออกยืมเรียกบ่ออกจักว่ายืม
มื้อนี้ติปู่
เออมือนี้เรียกบ่ออกไงมันจะออกหวยรัฐบาลไทยวันที่1 ตุลา 2566ใช่หรือไม่
ครับปู่
เออผู้ใดก็ตั้งใจแล้วก็คอยมือนี่ก็ไปแห่ผ้าป่าได้120 200แมงบะเริ่ม
ครับปู่
แมงบะเริ่ม
ครับ
120บ่
122 000ครับปู่
120
ครับ
พ่อเสียงเนาะ
120ติปู่
เออ120เนี่ยว่ามันถือว่าของนั่นน่ะ
ครับปู่
เออใช่มัน120นั่นแหละ
ครับ
สาธุ 120
เอ อถามว่าเออใช่หรือไม่หรือพ่อว่าถ้าเขาเขียนไว้น่ะมันก็เหมือนก็งอดมันแต่ว่าพ่ออยากอ่านก็คือมันผิดไผว่าละเริ่ม
บ่ผิดครับ
120นั่นน่ะเริ่ม
ครับ
แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่เหมือนมันหลายก็นั่นคือพ่อบ่มัน100ข้าวดอกว่าท่าน เออแต่ว่าพ่อก็อยากว่า100ข้าวมาเริ่ม
ครับปู่
หามันคือบอกดอกเนาะเนาะหำเนาะ
ครับ ครับ
เออหำงามไป งวดว่าหายไหนอีพ่อกับย้อนเชื่ออีพ่อเราบ่เชื่อมาคู่ว่าซั่นแม่คู่ฝันชื่อกับจางบ่หูตรงดอกฝันบ่พอจะคิวหุ่นดีเชื่ออีพ่อกูหัวชักหัวขวางบ่กูตายแอกแอกโอ้ข้างเออกูตายแล้วกูไปได้บ่น้องมือ เออหำหวานเนาะแต่งวดนี้หำไม่ใช่ธรรมดา เออจะได้ เออจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมันเราบ่หาจะเบิ่งจานกับหุ่นจักแล้วว่าผู้ใดจะมีโชคนะ เออมือนี่อย่างเรื่องว่านักร้องดังว่าท่านมันบ่ดังพอจะคนเรื่องเบิ่ง เออขั้นดังก็ได้ออกคือพอคู่มือใส่ตัวเห็นบ่แล้วเริ่ม
ครับปู่
คนถามหาพอจะจ่ายแฟนเพลงพอหลายขึ้นนั่นหลายก็เพลงแฟนเพลงไอ้นี่ค่ะคือของกันกับไอ้ลุงโรดว่าท่านแต่ว่าลุงโรดบ่ได้ออกพอได้เริ่ม
ครับปู่
เออพอออกกระจายคู่มือเนาะ
ลุงหลวดได้เป็นกำนันพุ่นดิปู่
เออ เป็นหยังก่อน
ได้เป็นกำนันพุ่นดิ
เป็นกำนันดูไถ บ่เห็นก็คือ โอ้กำนันถุงงบเนี่ยบ่เยอะ
ครับ <laughs>
โอ้ยมาคักมันเนี่ยสว่ะ เออกำนันก็คือเจอผู้ที่เนาะเรื่องเนาะ
ครับแต่ว่าสวัสดีเมียแม่ปู่
ว่าคนอย่างเนี้ยมันก็เขาเอิ้นว่าให้เกียรติเขาเอิ้นว่าให้เกียรติ บ่ได้การเมื่อได้เอิ่มเขาเอิ้นให้เกียรติคุณเมียว่าซั่นหามคือกันงามคนบ่เห็นก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
ครับ
เอองามคนเห็นก็ทำมาก็คือได้เอิ่มอันนี้คือสิจังได้พ่อขายหน้าเด้อหามมันน่ะแม่นบ่อีนักปลอดภัย เออแค่เด่นเนาะ
ครับ
เออแค่ลูกร้านเด่นจังซั่นล่ะมันก็ม่วนรู้จักบ่เออลูกร้านมาร้านครูร้านคนพอก็ดีใจเด้อมามือหนึ่งมือนักร้องมาครบอีพอจะไปอัดแผ่นเสียงว่าท่านเสียงผู้ขาดสิดังบ่ดังแท้แน่นอนลูก เออเพราะว่าหมอนั่งลุงโรดบอกเขาเอิ้นลุงโรดนั่นบอกเออเสียงดังแท้แน่นอนเพราะว่าห้องแห้งลูก เออเสียงเงือกดังบ่ดังคือกัน
ดังเลยปู่
ดังก็ยิ่งเปิดแห้งคือหนังเนี่ย
ครับปู่
ดังอื้อหรือลูกดังแท้
ตั้งวงแล้วเจ้า
ดังแท้แน่นอน เนาะ
ดังแท้ละดังปู่ซี่นี่ละ
นี่แหละ แม่อยู่ข้างมาหาพอดังเด้อลูก
มีลุงโลดมีสาธิตแล้ว
ข้างว่ามาหาพอจังก็บ่ดังดับ
ตั้งวงเลย
เที่ยวมาหาพออะไรเครื่องดังไปหนาเด้อเด้องวดถึงมานี่ละคนจะรู้หมด ว่าใครเป็นใครเนาะตอนนี้ก็รับขันสักก่อนเด้อมาอีกนั่งหนักน้อย
รอจ้ะค่ะ
อันนี้ของใครนะลุงโรดบอก
ครับ
นายโรดแต่ว่าเด็กน้อยเอิ้นบักโรดว่าใครบักลุงโรดมาแล้วถือว่าใครเอิ้นว่าพอมันกู
ครับ
มันเอิ้นน่ะ
ว่าเบิดเป็นนักร้อง
เขาว่าจะคืออะไร
ดาราเขาเอิ้น
เงินจะไปหาเขียดเขาเรื่องเงินเจ้ามันบ่เฒ่าก็คืออะไรเขาเอิ้นบักแนวจะไปเครียดเด้อลูกเด้อ
เกียรติเกียรติดอกโอ้
แม่นจะคือได้มั้ย
ว่า ยาหัวเขาจะ
คือครูอย่างเงินว่าแม่ครูของหัวใจบักลุงโลดมาว่าท่านว่าจะคือละ ครูสิไปเบื้องบ่ว่าท่านผู้ทวงนะยืมอายุ16 ปี
อายุ16
อายุ16 ปีคือแบบว่าบักลุงโลดว่าท่าน อีนึงตอบคือบักชาทิกะมา บักเนื้อบักชาทิข้องจันนะทุกจากบ่ว่าท่านอีนี่ก็แต้มเกลือเรื่อง
ครับปู่
อายุ 17 ปีนะแม่เริ่ม
ครับ
17 ปีบักนึกกะมาว่าท่าน โอ้บักนึกกูเห็นมันตั้งแต่โดดๆกูจะกูเกิดว่าท่านเรื่องมึงดู เกิดความพอมันคุณน่ะ เขาเอิ้นบักนึกว่าท่าน จะไปเครียดแล้วลูก ถือว่าเฮาบ่เฒ่าหรือเขาเอิ้นบักน่ะ บักนึกบักขาคือข้าวแกงว่าท่านบักลุงโลดว่าท่านแต่ว่าบักอันนึงหัวทอกำปั้น บักลุงโลดมาแล้วถูไปเบิ่งดูว่าท่านอายุ16 ปีมาเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าอีนางนางไปอายุ17 ปีไปบักนึกขาคือข้าวแกงกูมากมากว่าท่านแต่ว่าคือบักโลดบ่ได้เด้อว่าท่านบักโลดมันเสียงไงว่าท่านพาจะชื่อเรื่อง เขาประจานกันนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
เถียงกันบัดนี้นางอันนึงเขามาเรื่องไม่ใจอันนึงบัดนี้ถือมากันเข้ามาเรื่อง
ครับ
ถูผู้ใดก็มาถู บักโรดกับบักนึกจึงมา โอ้ยมาเอารถใช้แม่ไปเบิ้งได้พอมากมักแม่มากมักก็คือเรื่อง
ครับ
ย่านางหูกักบ่อายุเท่าไหร่เรื่อง
เท่าใดครับปู่
917นะเรื่อง
917
อายุบ่รู้หามบ่รู้
ครับ
ด้วยจิตด้วยใจนี่แหละบ่ว่าเล็กเล็กเล็กน้อยบ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่อยากเบิ่งบักนึกอยากเบิ่งบักลุงโรดว่าคั่น917แม่คืออายุยืนอยู่ดอกขั้นเลยฟังบักโรดกับบักนึกร่ำผัดว่าก็คือพ่ออย่างเงินดูเด้อหำ917นั่น
ครับ
เนาะถือว่าเงื่อนอยู่เด้อเนาะ
ครับ
เงื่อน917 917ถือว่าเงื่อนเติบรู้ ได้เบิ่งหอดลุงโรดได้เบิ่งหอดขาคือว่าคั่นตายกับว่าเสียดายชีวิตว่าคั่นเยี่ยม
แต่สวรรค์เลยปู่
เบ้าจังคั่นล่ะขายบุญพ่อนั่นน่ะ
จากเงินเลย
ครับ
พ่อก็ได้ว่าไป พากันมากป่านนั่นสิบักโลกกับบักนี่ขั้นมากป่านนั่นให้มาคู่ไปเอามาให้เบิ่งพ่อก็ว่าจะคือกันตัว
ครับปู่
เนาะเรื่อง เออมาชมมาหน้าคุ้มลูกหลานฉันดอก
ได้สมใจแล้วล่ะปู่เอ้ยสมใจแล้ว
เออ ลูกหลานได้เฮ็ดได้สั่งนึกเอ้ยกูน่ะ ชมลูกหลานจะขืนเนาะเออพ่อก็จัดให้กันด้วยแม่นบ่ ตั้งแต่อายุ16 17เขาก็หูจักเลยกันนึกเอ้ยเออร้องเพลงนั่นน่ะโลดคือกัน เออตั้งแต่อายุ16 17จน917จนฮอด917คุณน่ะเริ่ม
ครับปู่
เออดังไปโดนดูเด้อลูกเด้อเออถามว่านายลุงโลดงวดนี้กับมือโคกมือราบมือโคกมือหมานไหม โรดโรดคือว่าถือตู่แค่โรด งวดนี้คือให้มันถือครับเป็นหยังลูก
ครับ
เอาให้มันถือเจ้าใจเจ้าของแล้วลูกเด้อเอาน้ำคืออื่นเดี๋ยวเปิดหนังงวดถึงมั่ง เออพ่อได้ค่าน้ำหมูน้ำมันเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ลุงโลดก็มาจากว่าไก่เนาะ อ่ะร้องเพลงได้คือบอกมือเรื่องเอาพ่อถือช่วยเด้อถือช่วยให้ลุงโลดร้องเพลงม้วนๆเอาก็คือไปพ่อถือให้ติ๊บไป ให้ติ๊บลุงโลดไป แค่90 บาทเนาะ
90 บาท
90แล้วลูกเด้อเอา90เด้อ เออเอา90 บาทก็พอแต่ว่าสำหรับเงินเดี๋ยวพ่อให้พิเศษอันนี้ให้ลูกโลกก่อน90นะลูกนะถามว่าจะมือโขกมือดับมือขอคืนมือห่างมือนะลูกนะเอาให้เจริญเจริญเอา
สาธุ
ร้องเสียงดังฟังชัดก็บอกถามว่าที่พอแกงให้หมอร่ำรุงโรร่ำเลยคือดังดังดังดูเด้อลืมเด้อ
ครับปู่
เออจะเปิดคอยแล้วลูกเด้อ
ครับ
ดังดังลูก
ค่อยกระดังอยู่แล้ว
<laughs>
โอ้ยที่พออีกแล้วจะบอกอีกแล้ว
ค่อยกระดังเปิดแห้งกระดังแห้ง
ไม่ได้ยังมาอาญาแค่บาทที่ เงือกเงือก
และ
อันนี้ผลได้บ่หรือ
สุ อันนี้
อันนี้ผลที่ได้มันบ่นึก
ผมได้สองใบปู
แต่ว่าอันผลคือเสียมันบ่รู้นะ
อันนี้ไม่ ได้เสียให้ปู
ให้
พี่เสกออกผมบ่ได้เสกตัวนี้
คือให้ไปเฮ็ดหนังเนี่ย
โอ้ให้ปู่ตรวจว่าซั่นว่า
ให้ผู้ตรวจเอง
อ่ะพ่อก็คือกลัวเป็นก็บ่นึกหนึ่งของ
แต่ว่า อันนี้มัน ตัว12 ล้านนี่
โอ้อันนี้ให้พ่อตรวจบ่นึก
สองใบ ครับอันนี้ถือเกิน12
โอ้ก็บ่ตรวจให้พ่อเดี๋ยวจังออกมาเนาะเรื่องเนาะ
นี่นะมันตรวจเองเลย
โอ้ตรวจเองเด้อว่า
<laughs>
รักอีนั่งผมแดงมากว่ะเนี่ย
แล้วผม
ให้อีนั่งผมแดง
ถือสองตัวผมก็พอแล้ว
โอ้อีนั่งผมแดงบ่เกี่ยวให้พ่อเฉยมาว่ะ
ได้สองใบก็ดีใจแล้ว
โอ้
สี่ใบผมแท้ผมได้แต่ว่า
ซั่นปู่ได้มาถวายปู่ว่าซั่น
บ่
เจ้า
ครับผม
สองใบหน่วยปู
เออดีมากดีมากแล้วจะให้แม่ครูไปตรวจ
แบ่งเครื่องกันครับผม
อีนางนักน้อยเก็บไว้เอาไปตรวจ อันนี้ คือผลเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์เรียบร้อยมันมาลูก
เรียบร้อยครับปู่
มันถือครับต้น
โอ้ ใจของใหม่
ครับ
ครับผม
ไม่ว่าหามคือจำว่าหาม
ครับเรียนลงหอไปหยิบก็ถือเป๊ะเลยปู่
อันนี้วันที่ 1 กันยายน 2566ท้ายวัน91ใช่ไหม
ครับปู่
โอ้
391
เก่งมากเก่งมาก391บ่เนี่ย
ครับ สองใบผมให้ปู
เออเอาจะเริ่มจะเริ่ม
อาปูขึ้นให้ผมหลาย
เออช้าคือทองจังถวายเออหวยรัฐบาลใช่คือพอท้องใบด้วยเลขท้าย91แต่ว่างวดถึงมาเงึกปั่นกันอยู่บ่เฮาปั่นกันอยู่บ่
ครับผม โอ้ย
ปั่นบ่
เห็นถึง12 ล้านลูก
บ่ปั่นบ่ถามว่าสิปั่นกับพ่อบ่
ปันคือเก่านั่นแหละ
ขั้นปั่นพ่อก็สิบอกกันยื้อ
ครับบอกผมเนี่ยบอก
ลงไปยึด 90ไว้
ป ลดปล่อยเนี่ย
90
ไปยึด90
ครับ
ส
ไว้
ครับ
าธุสาธุปู่
เออเดี๋ยวมาปั่นกับพ่อแล้วลูกเด้อ
ครับผม ครับผม
คือจะมาปั่นบ่มันนั่นคือกับพ่อเสือไปข้างเกดือ
ครับสาธุ
เออเอาไปข้างเกดือให้ลูกหลานได้กราบไปไหว้สักการะกราบไหว้คือใครคือว่า เออให้ลูกหลาน ได้จันรุ่งวัฒนธรรมไทยอีสานเออพระพุทธศาสนาก็ลูกเด้อได้คือน้ำกันคุกนำบอกกอสาราสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองคนเฮาเวียนว่ายตายเกิดเด้อเดี๋ยวนี้อายุมันแมนกูดอกนึกอายุ90นะ ต่อไปนะคือมันคือบ่90แล้วต่อไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแมนกู90เออขั้นปืนนาปืนเฮือไปคือมันเฒ่าไปเรื่อยเด้อคนเฮานั่นน่ะเพราะฉะนั้นเวลาคือมือคือเหลืออยู่ให้ทำความดีให้สร้างบุญสร้างกุศลเข้าใจงาม
ครับผม
เออถามว่านึกขาคือทองกันบุญหลายสายเงาวะบุญหลายสายเงาอยู่เด้อเออเป็นคนมือบุญรู้บอกเออเป็นนักร้องนักร่ำผู้ใดก็ได้คือว่ามือพรสวรรค์และก็มือพรแสวงนะลูกเนาะเออเอา จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมันไหมคะคือทองกันง่วนนี่ได้ได้ไปก็พอคือเก่า
ตัวเดียวกันเลยแหละ
อย่ามากก่อนเด้อล่ะเขาประกาศว่าเรียกออกมากก่อนว่าได้หรือ
<laughs> มาก
ไปขึ้นเงินสักก้อนขัดตัว
ครับผม
โอ้ปวดได้พอสะอ่อนได้
เอาไปปูเอาไปขึ้นเองเลย
เออสิมันง่ายก็อุดร